ช่วงคุยข่าว สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
คุยข่าวในช่วงนี้นะครับมาพบกับนักร้องรุ่นใหญ่ของวงการลูกทุ่งครับหลังจากที่มีมรสุมเกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยนะครับทำให้นักร้องท่านนี้หายหน้าหายเสียงไปจากวงการยาวนานทีเดียวครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะนอกเหนือจากเราจะมาเช็คอาการป่วยว่าหายดีแล้วหรือยังนะคะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของงานเพลงของท่านนี้ด้วยค่ะต้อนรับคุณอาศรชัย เมฆวิเชียรเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งค่ะ
สวัสดีครับคุณอาครั
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ะ
โอ้โหบอกว่า
สวัสดีพี่น้องทางบ้านที่กำลังชมอยู่ขณะนี้ทุกท่านด้วยเช่นกันครับผม
ครับผมนะครับอาการป่วยเป็นยังไงบ้างครับอัปเดตให้แฟนๆได้ทราบกันหน่อย
ครับ ตอนนี้ก็รู้สึกมันก็ดีแล้วนะผิวพรรณผ่องใสขึ้นแล้วก็ แต่ยังต้องเจาะเลือดทุกสี่เดือนอยู่พี่น้องแต่ไม่มันไม่มีเชื้อไวรัสแล้วนะครับ
ครับผมตอนนั้นอาเป็นไวรัสตับ
อืม
ไวรัสตับ บี กับ ซี
โอ้โหเป็นสองชนิดเลย
สอง
สองชนิด
ครับตอน
อืมอาการมันเริ่มจากอะไรอะคะ
อาการมันเริ่มมายังไงฮะ
โอ้ยมันมันบอกไม่ถูกแต่มันเริ่มแรกมันจะลักษณะเหมือนกับเป็นโรคกระเพาะ
ครับ
คือปวดท้องนี่เหรอคะท้องอืด
จะ ท้องอืดจุกท้องแน่นท้อง
อ่า
แล้วก็ไปซื้อแต่ยาที่แก้ท้อง
อืม
เคลือบกระเพาะ
อืด ใช่
อ๋
อ๋อ
ทีนี้จน
อ
บางทีไปงานเพราะเราอยู่วงการก็มันก็จะ
ทานอาหารไม่เป็นเวลาบ้าง
ไม่เป็นเวลาส่วนหนึ่งแล้วก็บางอย่างก็จะมีมีเบียร์มีเหล้าบ้าง
อ่า อ๋ออันนี้ก็จะ
นิดหน่อย
อ๋อในช่วงนั้น
เป็นเราก็เข้าใจว่าเป็นโรคกระเพาะ
ใช่
ครับ
ทีนี้พอ นิดหน่อยไปแล้วมันมันกลับไปบ้านเลยเอ๊ะเรานอนไม่ได้มันจุกท้องนอนหายอาหายใจไม่ได้
อืม
โอ้แน่นเลย
ต้องต้องพิงฝาหลับ
ครับ
อ๋อต้องต้องอิงไว้อย่างนี้เลย
ต้องต้องต้อง อิงที่ฝาที่เตียงขอบ
อืม
อ่า
เตียงไว้คันคัน
ครับ
อ่า
นอนหงาย มันมันหายใจไม่ได้
แน่น อ่า
อ๋อ
ทีนี้ก็เลย เอ๊ะไม่ใช่โรคกระเพาะแล้วก็ไปเช็คร่างกายถึงรู้ว่าไวรัสตับ บี กับ ซี บวกกัน
ครับเป็นระยะในช่วงไหนครับที่ได้ตรวจเจอในช่วงนั้น
อ ของอานี่จะอยู่ระยะ ขั้นที่หนึ่งย่างขั้นที่สอง
ครับคือถ้าเกิดว่าเราปล่อยระยะไปมันก็จะลุกลามไปถึงตับแข็ง
อ๋อ อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นมะเร็งตับ
เพราะว่า ช่วงหลังสุดที่ก่อนจะบำบัดยาเมื่อปีสี่แปดเช็คร่างกายค่าของค่าของตับมันอยู่แบบคล้ายๆกับว่าเปอร์เซ็นต์ของที่จะเป็นนะนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ
โอ้ก็เกินครึ่ง้นะ
เกินครึ่ง
ห้าสิบห้าแล้วแล้วผมถามคุณหมอคุณหมอครับถ้าคนเป็นตับแข็งมันกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับ
คุณหมอต้องสองร้อยขึ้น
อ๋
อ๋
แต่ของผมห้าสิบห้า
อ
อ
ครับ
ก็
อืม
บำบัดบำบัดได้แต่ว่ามันก็ยากนิดนึงคือสองตัว
อืม
อืม
ครับอืมนะครับใช้เวลาในการรักษาพร้อมๆกันทั้งสองตัวเลย
ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วนานอยู่ไหมครับกว่าที่จะอาการจะดีขึ้น
โอ้ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่
ครับ
นะครับก็ช่วงฉีดยาเนี่ย อ่า มันก็จะมีอาการคลื่นไส้เวียนหัวปวดหัวเหมือนกับสิบสองเดือนนี่เหมือนกับเราเป็นไข้ทั้งวันทั้งคืน
โอ้โห้
โอ
กินอะไรไม่ได้
ปีหนึ่งเลย
ปีหนึ่งสิบสองเดือน
ที่จะต้องอยู่กับสภาวะแบบนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ทุกวันอาทิตย์อาจจะต้องเพราะยาพวกนี้คือจะต้องแช่น้ำแข็งหิ้วไป
อืม ครับ
อ่า
เพราะที่โรงพยาบาลเขาไม่ไม่มีตู้เย็นให้
ค่ะ
เราจะต้อง
อืม
เอายามามาที่บ้านมาไอมาแช่ไว้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทุกวันอาทิตย์ก็จะแช่น้ำแข็งเราหิ้วไปให้หมอฉีด
ที่ อ๋อ
อ๋อ
ครับผมฉีดเข้าตรงนี้นะ
ครับ
ค่ะ
หัวไหล่ไอ้ฝั่งนี้เป็นไวรัสตับฝั่งนี้กระตุ้นเม็ดเลือด
อืม
อ๋อ
อ๋อ
สลับกันกว่าจะครบสิบสองเดือนโอ้มันกลายเป็นด้านแข็ง
มัน
พุนไปเลย
ดำ
ต้องไป
มั้งน่ะ
มันต้องไปอย่างนี้ทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์
คือเดือนหนึ่งสี่อาทิตย์ก็สี่ครั้ง
อืม
โอ้โห
แล้วนอกเหนือจากเอฟเฟกต์ที่ว่าแบบว่าคลื่นเวียนหัว
คลื่นไส้เวียนหัวแล้วผมร่วง
เวียนหัวแล้ว อ๋อ
ผมร่วงครึ่งหนึ่ง
ผมก็ร่วง
หลังจากฉีดยาไปได้สี่ห้าเดือนแล้วก็มันจะเริ่มผมร่วงแล้ว
อืม
อืม
นี่มันเป็นอาการโรคเดียวกับคุณตั๊กมยุราไงครับไวรัสตับสี่
ใช่ครับ
นะครับคือฉีดแล้วปุ๊บก็จะมีผมร่วงแล้วก็มึนไม่มี
อ่า
ใช่ใช่ไม่มี
แรง
เออ
แรง
นะฮะ
น้ำหนักลงไหมคะคุณอาตอนนั้น
โอ้ยลดอาจากเจ็ด เจ็ดเจ็ดสิบหกโลเหลืออยู่หกหกสิบห้าหกสิบสาม
โอ้โ
จน
เป็น
ห
อาอาแก่ถนัดเลยตอนนั้น
สิบโลเลย
ตอนนั้น
<laughs> พอ
อ๋อ
ในใจลึกๆตอนในช่วงที่เรารักษาเนี่ยนะครับแน่นอนว่าทุกคนก็มีความหวังนะแต่ว่าการต่อสู้โรคที่มันเจ็บปวดแบบนี้แล้วก็ทรมานยาวนานมันเหมือนกับว่ามันต้องรักษายาวแบบนี้อาเคยมีท้อไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ เพราะว่ามัน ท้อตอนที่ว่าเงินมันมันไม่ต่อเนื่อง
อืม
อืม
ครั้งแรกไม่เป็นไรปีสี่แปดครั้งแรกก็ก็คิดว่าผ่านได้สบาย
ค่ะ
ครับ
อ่า
แต่ เงินยังยังพอพอหมุน
ยังพอมอมี
หมุนได้ อ่าก็ถึงจะออกงานได้บ้างแต่ช่วงมันคลื่นไส้จัดจัดเหนื่อยจัดก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ
อืม
แล้วอาไปยืนแล้วมันมันเหมือนกับว่าเลือดมันไม่พอ
มันจะมันจะ
อ๋อ
มันจะวูบหมอบอกว่าอย่าให้ล้มนะล้มเราจะเป็นอัมพฤกษ์เพราะว่า
ล้มอ่ะอ่าจะวูบ ค่ะ
ตอนนี้คือล้างออกไปนี่มันเลือดมันจะขึ้นขึ้นลงลงวูบว่ามันมันมันกำหนดไม่ได้
เอ่อความดันมันจะไม่ปกติว่างั้น
อืม
ใช่
เถอะ
ครับ
อืม
และนี่ก็เลยกลายเป็น ปีสี่แปดผ่านไป
ค่ะ
แล้วพอหลังจากหกเดือนผ่านไปก็ผมต้องเจาะเลือดทุกสี่เดือน
อ่า
ครับ
พอหกเดือนคุณหมอ
ค่าใช้จ่าย
คุณหมอบอกมันมาอีกแล้ว
อืม
อ่า
ว่าเชื้อมันมาอีกแล้ว
มันกลับมาอีกหลังจากที่มันหายไปในช่วงหนึ่ง
กลับมาอีกแล้ว ใช่หายไป
ค่ะ
นะครับมันกลับมาได้ยังไงครับ
ช่วง ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เชื้อมันไม่ขาด
อ๋อ
ทีนี้ก็กลายเป็นว่า คุณหมอบอกก็ผมก็ต้องนับหนึ่งใหม่ฉีดยาใหม่
โอ้ต้องร่วมเลยเหรอคะ
โอ
เริ่มนับห้นึ่งใหม่
อ่า
พอรักษารอบสองนี้ก็เท่ากับการจะต้องใช้เงินเท่ากับก้อนแรก
เงินที่ที่ก็ลงทุนไปอันแรกนี่ก็คือ
ใช่ใช่ เพราะว่าก็
ฟาวเลย
อืม
เข็มละสองหมื่นปี
โอ
ฮะ
สี่แปด้ฝั่งนี้เขาสองหมื่นครั้งนี้เจ็ดพันแปดพัน
อืม
กระตุ้นเม็ดเลือดแล้วก็จะต้องยากินยังโอ้ยหลายอย่าง
อืม
อ่า
มากเดือนหนึ่งต้องแสนกว่าบาท
ก็ มีแสนกว่าบาทแต่ครั้งหนึ่งไปโรงพยาบาลก็ประมาณสามหมื่นกว่า
แล้วเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคุณอาศูนย์
ปีหนึ่งก็ล้านล้านประมาณล้านหน่อยๆ
ล้านกว่า
มันมันมัน้
โอ
ไหนจะสารพัดจะต้องวินิจฉัยด้วยเพราะว่ามันมันว่าเขาไม่แน่ใจว่า
อ่า
ในสิบห้าวันเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในตัวเราเนี่ยเลือดมันเป็นยังไงอะไรก็ต้องเจาะเลือดก็ต้องมันก็มีค่าใช้จ่าย
อืม อยู่เรื่อยๆเลย
อืม
โอ้ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมด
ครับ
ใช่
เลย
อ่าฮะแล้วแล้วตอนนี้ล่าสุดอาการหลังจากที่ไปรักษาบำบัดรอบที่สอง
ทีนี้ เพราะ รอบที่สองปีสี่เก้า
ครับ
ก็อีกสิบสองเดือน
ฮะ
ทีนี้พอปีสี่เก้าผ่านไปผมก็ต้องไปเจาะเลือดอีกทีนี้ปีเข้ามาปีห้าศูนย์
อ่า อ่า
ปีสี่เก้าไปจบคอร์สเอาปลายปีสี่เก้าไปจบคอร์สเอาปีห้าศูนย์เดือนพฤศจิกา
ครับ
ค่ะสิบสองเดือน
แล้วนี่ก็ หลังจากนั้นหยุดมามันก็อยู่ได้มาเกือบเป็นปีนะตอนยอดรักเสียแล้วก็ก็ยังเช็คร่างกายตอนนั้นคุณหมอมันมาอีกแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
เอาหมอบอกมาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้วตอนนั้นพอมันมารอบสามนี้ถามจริงๆใจอาเป็นไงบ้าง
มาอีกแล้ว ก็คิด
จะสู้กันมันไหมหรือว่าเอ้ยเอาละพอทันที
ก็คิดว่าเรานี่มันจะรอดหรือไม่
อืม
เพราะว่า มันมันยังไม่หายเหนื่อยจากไอ้ที่ฤทธิ์ยามัน
อืม
ผมก็ยังขึ้นไม่เต็ม
ครับ
อืม
ทีนี้ก็คุณหมอบอกว่าคุณยง มันมาอีกแล้วนะจะจะไหวไหมร่างกายรับได้ไหมถ้าจะอีกรอบหนึ่ง
ต้องฉีดยาอีก
บอกว่าโอ้คุณหมอไม่รู้สิคุณหมอว่ากระดูกผุหรือยังไม่รู้
อ๋
<laughs> บอกว่า
อืมอ๋อมัน
อ
คุณหมอ
ยามันจะไปทำลายเลือดออกกระดูกอืม
ใช่มันแรงมาก
อืม
ก็เลยบอกคุณหมอผมตายช่างไม่เป็นไรก็มันเป็นแล้ว
อืม
ก็
ก็รักษากัน
ต้องรักษาผมเงินไม่พอผมจะขายบ้าน
อ๋อ
ก็เกิด
ถึงต้องขายบ้าน
จ้ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็น เป็นข่าวครึกโครมเมื่อปีห้าสาม
ครับ
ก็ทางภาครัฐภาคเอกชน ทีวีทุกสื่อต่างๆก็ช่วย ให้แล้วก็พอดีช่วงนั้นก็ท่านองค์อาจคล้ามไพบูลย์เป็นรัฐมนตรีดูแล วัฒนธรรมอยู่
กระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมก็
อืม
เลยอ้าวศรชัยป่วยหรือก็ก็เลยกลายเป็นว่าขอ เป็นประธานงานให้
อืมจัดงาน
ครับ อืม
จ้ะแล้วทีอาก็เลย จะติดต่อบอกนักร้องด้วยกันไม่ไหวให้บอกมอบหน้าที่พี่สดใส
ค่ะคุณอาสดใสก็เรื่องสาธารณประโยชน์หรือว่า
อ๋อ
ใช่ใช่
เรื่องอะไรเงี้ยเพื่อสังคมแกถนัดอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็เลย อาบอกพี่สดใสบอกพี่ช่วยช่วยประสานนักร้องพวกหางเครื่องแดนอะไรด้านดนตรีให้หน่อยเพราะว่า ผมมันเหนื่อยไม่ไหว
อืม ครับ
อืม
ทีนี้ก็เลย
นะฮะ
ก็ รู้ถึงหูพี่เป้าพี่เป้าบอกว่าเองป่วยแล้วเดี๋ยวพี่จะไปประกาศได้เลยแบบนี้ก็เลย
อืม
ก็ประกาศแล้วก็พอดีจัดวันที่สิบแปดกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสามที่ซอยอารีย์ที่
ค่ะ
หอประชุม
หอประชุมกรม
กรม
อาประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์
ครับ
ครับ
อืม
ก็ได้เงินมาประมาณเกือบห้าแสน
นะฮะ โอ้ก็เอามาสำหรับการรักษาตรงนี้
อ๋อก็ได้ไปไปช่วย
ใช่
ด้วย
ในเรื่องของการรักษา
นะครับ
แล้วก็แฟนเพลงทั่วประเทศไทยก็ช่วยมาส่วนหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
ได้ฉีดยาตลอดรอดฝั่งไปก็ไม่ไม่ต้องขายบ้าน
อืมก็ต้องบอกว่าชีวิตที่เกิดขึ้นมาเพราะว่าน้ำจิตน้ำใจจากแฟนๆที่
อืม
ครับผม
ส่งผ่านมาให้ทำให้มีศรชัย เมฆวิเชียรจากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่ยังคงยืนอยู่ได้นะครับ
ครับ ครับก็ขอขอบพระคุณร่วมกับพี่น้องทุกท่านทั่วประเทศไทยทั่วโลกนะครับก็ส่งกำลังแรงใจและภาคส่วนของภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจ
ครับ
ส่วนหนึ่งที่ผมมีกำลังสู้แล้วก็กำลังเงินด้วยที่ท่านส่งมามาช่วยครับตอนนี้ก็แข็งแรงผิวพรรณผ่องใสทั้งตัวเลยครับ
ครับ
ค่ะหน้าตาสดใส
มาพร้อมแล้วโอ
ครับผม
้นะครับล่าสุดนี้มามาทำอัลบั้มชุดล่าสุดให้แฟนๆได้ฟังกันแล้ว
เลย เริ่มอ่า
ครับผมเพราะว่าไม่ได้บันทึกแผ่นเสียงมาเป็นเวลาเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
โอ้โ
โอ้
เพราะว่าครั้งแรก
ห
เว้นไปนานเลย
ที่ครั้งแรกที่อาหยุดยุบวงไปถาวรก็รอยกรีดตรงนี้แหละครับ
อ๋อ
เนี่ยที่ว่า
อืม
อ๋อโทษครับอา
อ่าเห็นเป็นรอย
ใช่
เป็นรอยตรงนี้เลยนะฮะอันนี้คือรอยอะไรครับเนี่ย
แผลเป็น ค่ะ
ที่ไหปลาร้ามันเป็นเม็ดก้อนๆๆเหมือนพวงองุ่นนะนะเหมือนลูก
ฮะ
ค่ะ
ชิ้นดิบนะ
ฮะ
อ่า
ประมาณเกือบสิบสิบสิบกว่าเม็ด
อ๋อเหมือนก้อนซีสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม้
โอ
ใช่ใช่ก้อนซีสเป็นเป็นเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาขึ้นตรงนี้เป็นรูนใหญ่แต่ว่าเป็น
คะ ค่ะ อ่า
อ๋อ
รูนใหญ่แล้วทีนี้ก็กลายเป็นพอหมอกรีดแล้วก็หมอบอกว่ามันมีหนองออกในเส้น
อืม
อืม
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเส้นเพราะอะไรเราหนองไปอยู่ข้างในได้
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อปีสามสิบนะนะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เลยต้อง
ก็เลยเลิกการบันทึกเสียงอะไรกันไปเลย
อ่า ที่สายเสียงก็เป็นเหมือนหูดขึ้นมาก้อนหนึ่ง
โอ
อ๋อสายเสียงอัก้เสบอืม
ทีนี้ก็เลยโอ้มันหลายจุดเหลือเกินนี่ก็กลายเป็น คุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
แล้วไม่มียาให้กินผมก็ไปไอ้ตรงนี้หายด้วยสมุนไพร
ฮะ
แล้วอาต้องกำอาหารอย่างเคร่งครัดกินอาหารได้สี่ห้าอย่างก็เป็นเวลาเกือบสามปี
อ๋อ ฮะ
อืม
กินนะ
มีอะไรได้บ้างคะ
ก็ก็ ข้าวสวยข้าวต้มได้แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อปลาปลาช่อนปลาตะเพียนได้
อ๋อ
แล้วก็เนื้อหมูเนื้อแดงอย่างเดียวน้ำมันยา
อ่า
แล้วแล้วก็นอกนั้นก็จะผลไม้ก็จะได้
อ๋อ
มีแอปเปิลลูกเล็กได้ลูกหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไอ้ ทำมะม่วงถ้าหิวนะอกล่องได้ได้คำเดียวชิ้นเดียวอ่ะที่เป็นเป็นเหมือน
อืม
เขาเรียกว่าต้องจำกัดอาหารให้เป็นแบบว่าตามโภชนาการตามใจปากไม่ได้
กับ ชิมชิมชิม ใช่ แล้วนอกนั้นไม่ได้ทั้งสิ้น
อืม
มันจะแสลงเนี่ยเหรอคะ
ฟัก แสลงแล้วก็ผลไม้ที่มีเม็ดแข็งข้างในทั้งหมดไม่ได้ทั้งสิ้น
อืม
แล้วก็น้ำมัน
อ๋อ
น้ำมันก็ได้น้ำมันดอกคำฝอยน้ำมันข้าวโพดน้ำมันรำน้ำมันงา
มันปาล์มไม่ได้
มักน้ำมันไม่ได้ถั่วถั่วไม่ได้
หมูไม่ได้ อ่า
อืม
แล้วก็น้ำมันหมูไม่ได้ร้ายแรงมะพร้าวก็ไม่ได้แล้วก็นอกจากน้ำมันไอ้พวกดอกคำฝอยทานตะวันอย่างนี้ได้
เออ
อ๋
อ๋
น้ำมันมะกอก
อนี่นะต้องดูแลตัวเองอย่างดี
อ
ใช่ครับ
นะแต่ว่าถ้าเกิดพอดูแล้วเสร็จปั๊บนี่ก็แข็งแรง
อืม
แข็งแรงครับก็ก็นั่นแหละหลังจากนั้นผมหลังจากผมหายจากตรงนี้แล้วสิบ
นะฮะกลับมาแข็งแรง
ค่ะ
สิบปีผมจะไม่เช็คร่างกายเพราะว่า
ฮะ
มันเคยเช็คร่างกายมาตั้งแต่เป็นนักร้องมาจนถึงปีสามศูนย์แล้วแล้วเป็นเลือดน้ำเหลืองเราเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่อันที่จริงไปโทษโทษคุณหมอไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้บอกเขาว่าให้เช็คภูมิคุ้มกันโรคร้ายต่างๆ
อ๋อ อืมอืม
อ่า
ก็เลย อ๋ออันที่จริงถ้าอยากจะรู้ไวรัสตับคือเช็คเจาะเลือดเนี่ย
เช็คภูมิ
เช็คภูมิคุ้มกันโรคร้ายต่างๆทุกชนิดด้วยคุณหมอครับเท่านี้
ถูก เออ
อืม
แล้วจะรู้ในตัวเรามีอะไร
อะไรบ้างอันเนี้ย
เออเรื่องการตรวจสุขภาพ
สุขภาพ
ใช่ครับ
นี่สำคัญมาก
เป็นสิ่งที่สำคัญอืมใช่
มากๆเลยแล้วชื่ออัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดของคุณอานี่ใช้ชื่ออะไรคะ
อ่าโอ้วันนี้เดี๋ยว ค่อยเอาตัวอย่างมาขึ้นทีหลังเนาะ
ขึ้นเรื่อยเลยครับเดี๋ยวเราขึ้น
ขึ้นเลย
เอาขึ้น
เลยคุณ
ขึ้นเลย
เลยครับผม
อาครับ
ขึ้นเลยให้ขึ้นเลยค่ะ
เพราะว่า ชื่อเพลงว่าลูกทุ่งหวานใจลูกทุ่งลายไทยหวานใจตลอดกาลนะครับเป็นเพลง ใหม่ด้วยเก่าด้วยหลังจากที่ผมอย่างเพลงจูบไม่หวานอ่อนจันทร์นี่เอามาทำดนตรีใหม่ร้องใหม่เป็นเวอร์ชั่นใหม่แบบคล้ายๆกับผมลงทุนเองนะครับไม่มีห้างบริษัทอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ก็ เวอร์ชั่นเก่านั้นเคยร้องเป็นของบริษัทไปและอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของผมเอง
อ๋อถ้าเกิดว่าอยากจะสนใจเป็นแฟนเพลงของคุณอาศรชัยมาตั้งนานแล้วเนี่ยอยากจะสั่งซื้อหรือว่าดูรายการอยู่แล้วแบบเฮ้ย
ครับ ครับ ได้เลยครับ ครับ
อยากจะได้เวอร์ชันใหม่แล้วก็อัลบั้มชุดนี้พิเศษที่คุณอาตั้งใจทำ
ครับผม
มอบให้กับแฟนๆนี่จะสามารถที่จะติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ตามโทรศัพท์ก็แล้วกันบอกโทรศัพท์นะ
อ่าครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด
ครับ
เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เก้า
อ่านะครับ
ศูนย์แปด เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เก้า ครับพี่
นะ
นะคะ
น้องครับ
ก็โทรมาแล้วก็สั่งซื้อได้โดยตรงเลยทีเดียว
ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ อ่า
ครับ
นะครับเป็นอัลบั้มชุดพิเศษจริงๆนะครับนอกเหนือจะจะมีจูบไม่หวานมีอ้อนจันทร์แล้ว
ครับผม มีออนจันทร์ภายงัดเสียงซอสั่งสาวคนงามลืมง่ายคนงามลืมด้ามเคียว
โอ้โหเพราะๆทั้งนั้น
โอ้เพลงดังๆของคุณอาทั้งนั้นเลย
ครับ
เลย
อ่ะ
เพลงเก่าหกเพลงแล้วก็เพลงใหม่ก็หวานใจตลอดกาลเดี๋ยวก็ชินไปเองออนซอนแดนอีสาน
อ่า
หัวใจสีชมพูแล้วก็จะมี รักและคิดถึงยังโทรมาแล้วก็เชิญเที่ยวโคราช
อืมแล้วเพลงใหม่พวกนี้นี่ไปหาจากไหนคะ
นี่
อย่างอย่างเพลงออนซอนแดนอีสานกับ เชิญเที่ยวโคราชแล้วก็ของครูดอยธนนท์เคยที่ว่าเขียนเสียงซอสั่งสาวบัวหลวงเมืองพระลานสี่เพลง
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
ย้อนมาอีกสักครั้ง
ของอาจารย์ดอยครับ
อืม
แล้วก็ครูนักประพันธ์น้องใหม่อีกคนหนึ่งนะก็จะมีหวานใจตลอดกาลแล้วก็เดี๋ยวชินไปเอง
นี่นะครับอ่ะใครที่เป็นที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าเป็นคอเพลงลูกทุ่งแท้ๆอย่าลืมอุดหนุนชุดนี้ของคุณลูกทุ่งตัวจริงเสียงจริงของวงการครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณนะครับเรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานของวงการอีกคนที่แฟนๆไม่เคยลืมครับศรชัย
ครับผม
เมฆวิเชียรครับคุณคุณอามากๆคร
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่
ับ
ขอบคุณครับครับครับ
ะ
แล้วกลับมาติดตามรายการข่าวลูกทุ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณผ่านทางสถานีข่าว Spring News นะครับวันนี้เราทุกคนและทีมข่าวทั้งหมดลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ